สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมทูเดินป่านะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเนี่ย มาอยู่ที่ป่าเพียง สามคนนะเนื่องจากว่า ผมเนี่ยได้รับข่าวจากเพื่อนกินนะว่า มีนะนะชายปริศนาใช่ไหม
ใช่
มาไล่กินเนี่ยให้ลงจากห้าง ซึ่งวันนี้เนี่ย ก็ผมก็ได้มากับลุง
นะฝาแฝดเฮฮาครับ
ก็วันนี้นะก็คือแบบว่าพี่ๆนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกที่ผมเนี่ยได้ถ่ายร่วมกับ น้าฟ้าแฝดเฮฮานะ ซึ่ง วันนี้ภารกิจของเราคือแบบจะไปเอาทวงห้างคืนนะ เพราะว่า ห้างที่เราสร้างนะก็มี ใครไม่รู้นะมาแย่งเอาไว้ แล้วก็คือวันนี้เนี่ย พวกผมเนี่ยจะมาทวงห้างคืนนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆเนี่ย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ตอนนี้เดินทางมา ใกล้จะถึงแล้วครับ เหนื่อยพอเอาเรื่องเลย
วันนี้ผมก็ เดินทางมาใกล้กับห้างน้ำสุดนะครับแต่ น้ำสุด
พี่คงจะจำเส้นทางนี้ได้เป็นอย่างดีนะ เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ผม
ว่า
เดินห้างเป็นประจำเลย
แต่มาขึ้นห้างนะครับ เป็นห้างน้ำสุดที่เขาสร้างไว้ กับมีใคร ที่ไปอยู่ที่นี่ครับ แต่ไล่น้ำสุด
แต่เราเนี่ยก็ไม่สามารถจะรู้ได้นะว่าห้างเนี่ย มันจะพังตอนไหนนะเนื่องจากว่า มันได้สร้างขึ้นไว้นานแล้วนะ แต่วันนี้เราจะไม่ขึ้นไปหมดนะพี่นะกินนะ
ห้างคืนนะครับ ว่า เอาจาก จะมาแย่งห้างใครจะมาอาศัยอยู่หรืออย่างไรก็ไม่แน่ใจนะครับ เราก็เลย ต่อนะครับเพื่อที่จะมาทวงห้างคืน
รู้เอาเรื่องเลยนะพี่ ตอนนี้ผมเดินมองตาม โหเต็มไปหมดเลย ถึงห้างแล้ว เห็นด้วยมีคนอยู่ด้านบน แต่พี่มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเพราะแสงมันจะ มีคนอยู่ด้านบนจริงๆนะ น้องแฟนเห็นปะ
อืม
ด้านบนมีคนยืนยืนอยู่นะ
ครับนี่ผมก็ มาถึงห้างน้องกิจนะครับ แต่ปรากฏว่าบนห้างมีคนอาศัยอยู่นะครับ ที่มองกันเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ครับลุกขึ้น
เหมือนว่าจะมีคนเดียวนะจากเมื่อคืนที่ผมเห็นเนี่ย มีกันอยู่สองคน นี่เหมือนไม่ใช่ผู้ชายด้วย รู้จักระยะผู้ชายทั้งคู่นะ เป็นเด็กคนหนึ่งผู้ใหญ่คนหนึ่ง
นี่เป็นพ่อลูกกันหรือเปล่า
พ่อลูกน่าจะเป็นพ่อลูกกัน
อ๋อแต่ไอ แต่น้องกิจโดนขับไล่ให้ลงออกจากห้างใช่ไหม
ตอนจะขึ้นห้างเขาไม่ให้ขึ้นห้างแล้วก็เขา พอจะขอขึ้นไปเขาก็เอาไม้แล้วก็หินโยนใส่
อืม
แล้วก็ด่าด่าเยอะมาก
ครับก็วันนี้ผมก็มาให้ แต่คล้ายผู้หญิงด้วยซ้ำไปนะครับเดี๋ยวจะไปดูให้มันใกล้ๆ
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่ผู้หญิงจริงหรือเปล่าแต่ว่าที่ผมมองเห็นอะ ผมยาวนะแล้วก็ เหมือนจะ ใส่ชุดแบบสีม่วงๆนี่เลย ใช่นะพี่ๆเป็นผู้หญิง เหมือนเป็นผู้หญิงนะพี่ ดูจากด้านบนเลย
คือตอนนี้ที่เราเห็นมันเป็นผู้หญิงนะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงนะครับอีกที
ผมดูใต้ห้างก่อนนะว่า มีรองเท้าอยู่หรือเปล่า ไม่ไม่ ไม่มีนะพี่ เขาคงจะเอา รองเท้าที่เขา มีใส่ขึ้นไปด้านบนแน่ เพราะว่าเขาคิดว่าผมเห็นรองเท้าด้วย แต่ไม่ใช่คนเดิมนะพี่
หรือเป็น เมียคนที่น้องกิจมาเจอหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า ใช่เป็นเมียเขามั้ง เพราะผัวเขาไปหาของในป่าป่ะ
น่าจะประมาณนั้นนะเพราะเราสังเกตเห็นแค่เพียงคนเดียวนะครับ เรา
อืม
เราก็หลายคนได้แล้วแล้วนะครับเพราะว่าห้างก็ค่อนข้างที่จะ เก่าแล้วนะครับ เราต้องรอให้น้องกิจขึ้นไป สื่อสารไปคุย คนเดียวนะครับ
นะนะขึ้นไปเลยใช่ป่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้น ขึ้น
มึง
ขึ้นเนี่ยลองลองเรียกดูก่อนก็ได้
มึง มึง แต่ว่าผู้หญิงนะที่ผมเรียกเนี่ย นึกว่าปะ ยินดีท้องเสีย เขาไม่ให้ขึ้นไปนะแต่เราขึ้นไปดีกว่า
ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปคุยกับ หญิง สาวบนห้างนะครับ น้องกิจระวังตัวด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวผมกับผู้เดินป่าก็จะคอยอยู่ข้างล่าง
อยู่ใช่ปะนะเขาบอกว่าเขาบอกว่าอันนี้ พวกเขาไปแล้ว
ต่อไปละ
อ่า
ไปทางไหนไปที่ไหน
ไปกับลูก เดี๋ยวผมถามดูก่อนว่าไปไปไหนนะ
ครับ
นี่เพราะอะไร เหมือน เหมือนเขาจะกลัวๆด้วยเวลาผมพูดคุยนะ
อืม
เขาบอกว่า พวกเขาทิ้งเขาไปแล้วนะ
อ๋อ
เฮ้ย แต่ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย
ยังไงล่ะ เป็นไรเหรอ
ท้องเขาท้องไปเนี่ยท้องเขาบวมไปเริ่มเลย
แล้วเขามาทำยังไงถึงเขามาอยู่ในบนห้างนี้ได้อ่ะ
เขาบอกว่า พวกเขา พาค่อยๆพาเขาขึ้นมาก็ หนีเข้าไปเลยแล้วก็แบบเขาลงไม่ได้แน่ตอนนี้เขาอยากจะลงเหมือนกัน
อืม
เขาอยากจะตามพวกไปนะแต่ว่าเขาลงไปไม่ได้ เพราะเขาเขาท้องอยู่
อ๋อ แล้วพวกเขาเนี่ยคือเขากลับไปทางไหนทิ้งแล้วเขาไปทางไหน ครับไล่น้องกิจเป็นใครก็ปรากฏว่ากลับมาเจอคนท้อง อยู่บนห้างน้องกิจนะครับ
ไม่เด้อ
เราได้สอบให้น้องกิจสอบถามก็
ไม่เด้อคนน่าจะแบบ
ได้ความว่า คือ ผัวก็พาขึ้นไปบนห้าง แล้วก็ผัวเขาก็เดินลงเอาจากไป
เขาบอกเขาเขาเขาท้องหกเดือนกว่าแล้ว
อ๋อได้หกเดือนแล้ว
เหมือนว่าพวกเขาไม่ทิ้งอะไรให้เลยนะอยู่บนห้างนะ
อืม
อยู่ตัวเปล่าเลยนะ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าเป็นห่วงนะก็เขาจะลองสอบถามว่าเขาจะรอผัวเขาอยู่บนห้างนี้ใช่ไหมคืนนี้
เขาบอกเขาอยากจะลงนะแต่ว่า เราไม่พาลงดีกว่านะเพราะว่า
ใช่
เขาท้องอยู่เด้อเขาเดินในป่าคนเดียวอันตรายด้วย
อันตรายจริง
เราเราจะไม่ช่วยเขาลงไปนะเพราะว่า
ๆถ้า
มันอาจจะไม่เป็นผลดีกับเขาด้วย ก็ถ้าเขาเกิดอะไรขึ้นมาก็
อยู่บนห้างเนี่ยมีความปลอดภัยสูงสูงแล้ว
แย่เลย ให้เขารอดูก่อนเผื่อว่า คืนนี้หรือว่าเย็นเนี้ยพวกเขาอาจจะกลับมา
ใช่ เดี๋ยวเขาก็อาจมาคืนดีกลับมาคืนดีก็ได้นะ
นะ หรือว่าพวกเขาอาจจะไปหาอาหารในป่าเปล่าเขา
เราคิด
อาอาจจะมาเย็นนะ
ก็มี ก็มีส่วนนะเพราะเราการสื่อสารบางทีก็ไม่เข้าใจกัน โอ้คงจะดีใจแล้วบางที่เห็นเรามา
อืมใช่ใช่ตอนแรกเขาคงหวาดกลัวนะ
ใช่
ตอนที่เขาอยู่คนเดียว เขารู้สึกอาจจะรู้สึกแบบ ดีใจว่าเพราะว่ามีคนผ่านไปผ่านมาเออมาเจอเขาเนี่ย ในใกล้เขาแหละ เขาบอกว่าบ้านเขาโดนเผาไปแล้วโดนพวกโจรเผา
อ๋อ
เขาต้องออกมากับขวดทั้งลูกเลย
ถูกโจรเผาบ้านอีก
นะ
ก็เลยล่อนเล่มาเรื่อยๆผัวก็เลยพาขึ้นมาอยู่บนห้างน้องกิจเนี่ย
แต่เมื่อคืนนี้ผมไม่เจอเขานะเจอแค่ผัวกับลูก
อืม ก็น่าจะ ผัวเขาก็น่าจะมาหาดูสถานที่ก่อนแหละพอมาเจอสถานที่ห้างน้องกิจก็เขาก็เลยพาเมียเขามาอยู่ด้วยไง
ใช่ครับ เนี่ยเมื่อคืนผมอยู่ด้านล่างเนี่ยโดนเอาไม้กับหินโยนใส่เกือบเกือบเกือบโดนหัวผมอ่ะดีนะที่ว่าเขาโยนไม่ไม่แม่นเท่าไหร่ไม่งั้นนี่แย่เลยก้อนใหญ่เลยหินเนี่ย
เหมือนเหมือนกับว่าเขาก็คงจะมาอาศัยห้างน้องกิจอยู่กันแหละช่วงเนี้ย
ใช่
ก็ไม่แน่ใจผัวเขาอาจจะไปหาเสบียงหรือไปหาอาหารก็ได้นะ ก็อาจจะเอาเมียมาไว้บนห้างก่อนก็ได้
อ่า
อย่างนั้นเราก็ต้องให้เขาอยู่บนห้างนี้ก่อนเพื่อรอสามีเขากลับมานะ
ใช่ครับ ผมขอลงห้างกันดีกว่า แล้วว่าทุ่งยศเหรอเขาอะ เดี๋ยวลองใหญ่เลยกี่ นี่ผมฝากเขาว่าทีนี้ อย่าพยายามลงห้างนะเดี๋ยวพาตก แทงเลยนะถ้าตกอะ
มันจะไม่แท้งอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะ
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนร้องอยู่นะ
ใช่เสียงเมื่อกี้
ครับ ผม กำลังจะเดินทางกันกลับนะแต่กลับได้ยินเสียง หญิงสาวคนนั้นร้องขึ้นมานะครับก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันแต่เราจะขึ้นไปดูกลับไปดูในอีกรอบหนึ่งนะ
แต่ผมก็จะเป็นคนขึ้นไปแน่เพราะว่าผมเป็นคนที่น้ำหนักเบาที่สุด ทางมันมีความ ไม่แข็งแรงเนี่ยผมก็ต้องขึ้นไปนะแล้วก็
ก็จะย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งครับ
ได้ไม่ เจ็บท้องนะ
เราได้ยินเสียงขอร้อง ไม่รู้ว่าเขาเจ็บท้องหรือเป็นอะไรกันนะครับ
ร้องอยู่เนี่ย
เดี๋ยวจะให้น้องกิจขึ้นไปดูนะครับ
ว่าเขาเป็นอะไรพี่
เขาร้องเพราะเขาหิวหรือว่าเจ็บ
ว่าเขาเป็นอะไร
ท้องหรือเปล่า
เขาน่าจะเจ็บท้องมั้งเพราะว่าท้องเนี่ยใหญ่นะตอนแรกเห็นเนี่ย
ตอนนี้มันยังไม่คลอดมั้งเขาอาจจะเจ็บท้องทั่วไปป่ะ
อืม ดูว่าเขาหิวอ่ะ
แต่ถ้ามีถ้าเจ็บท้องจริงจะมียาด้วย เพื่อเพื่อเขาแค่ร้อง
เดี๋ยวจะให้กิจขึ้นไปดูอีกรอบนะเพราะว่า เมื่อกี้นะได้ยินเสียงหญิงสาวเมื่อกี้ท้อง
ขึ้นไปดูอีกรอบ
ร้องนะพี่ๆนะ
ลองขึ้นไปสอบถามดูเขาร้องเพราะอะไรว่าเขาเจ็บท้องหรือเปล่า น้องกิจปีนขึ้นไปนะครับเพราะว่าน้องกิจ เป็นคนรูปร่างที่เล็กแล้วก็ตัวเบานะครับ เราสามารถให้ ขึ้นไปสอบถามดู น้องกิจขึ้นดีๆนะระวังด้วย
ครับ
แต่ตอนนี้ที่ทางสังเกตเห็นนะครับก็ อ่า เห็น คนดังกล่าวนะครับได้นอน อยู่บนห้างนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร เนี่ย ลองลองสอบถามได้เป็นอะไร
มันเบิ้ลมาไหน พูดไม่รู้เรื่องแป๊บนึงนะ เขาพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ผมก็ไม่รู้เรื่องด้วยแต่เดี๋ยวเขาพูดไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมฟังใหม่ก่อน เนี่ย เขาบอกเขาเจ็บท้องนะ
เริ่มเจ็บท้องนิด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 
เดี๋ยวผมถามดูก่อนเหมือนจะคลอดหรือว่าอะไรหรือเปล่าเพราะว่าหกเดือนยังไม่น่าคลอดหรอก
ใช่
เนี่ยเขาก็ถ้าแบบเนี่ยมัน เดือบทู มันทูมาลองอ่ะ บอกไม่ใช่แบบมันเจ็บจี๊ดๆอย่างเดียวแบบ
อ๋อมันเจ็บจี๊ดๆนะเหมือนนี่ก็ให้เลยพวกแต่มันก็ยังว่ายาตัวนี้ถ้าเด็กถ้าท้องเราก็ไม่แน่ใจว่าเด็กเอ้ยแม่ก็กินได้หรือเปล่านะ เพราะถ้าคนท้องเขาก็กินยาอะไรเราก็ต้อง
ใช่
ควรระมัดระวังด้วย
เราให้ยาพิษไปไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่เราเราก็ให้ยาผิดผิดไปมันไม่ได้นะ
งั้นเลยให้เขากินน้ำอะไรก่อน
ใช่เนอะมีน้ำไม่ทิ้งเอาน้ำไว้ให้เขาสัก
มีปลากระป๋องอยู่สองลูกอะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขาปะ
อะไรนะ
ปลากระป๋องอยู่สองลูกทิ้งไว้ให้เขาปะ
อ๋อได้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 
ดูท่าสมมติเนาะ เป็นเลยคือลูกอยู่ ดูท่าดี
ครับตอนนี้คือน้องกิจเขาก็มียาติดตัวมาแต่ว่าคือปรากฏว่าคือก็คือว่าคน
ขึ้นไม่ไหวแล้ว
คนท้องเราจะให้ยากินสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายต่อเด็กในครรภ์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะเขาลุกขึ้นไม่ไหว เดี๋ยวดู เดี๋ยวเอาเกียร์ เอาเลยนะ เนี่ยฝากปลากระป๋องไว้กับเขาสองลูกนะ
ห่อข้าวห่ออะไรที่ห่อมาก็วางเออเอาเอาวางไว้ให้เขาด้วยเลยน้องกิ๊ฟ
ยังมีข้าวเมื่อเช้าอยู่
เออได้ได้ได้วางเอาเก็บไว้ให้เขาให้ไว้ให้เขากิน
แต่มันไม่มันไม่เหลือ
มีข้าวมีปลากระป๋องครับพี่ๆครับตอนนี้ก็คือฝากไว้ให้เขา
เดี๋ยว มีแล้วไม่เช่าแล้วอยู่โอ้โหครับ
กินนะครับ
เดี๋ยวออนไลน์เอานะเออเออเราเปลี่ยนเช็ค เออเราเช็คนึกเธอเนี่ยเยอะๆเดี๋ยวออนไปเยอะออนไลน์อ่ะเออ เดี๋ยวสิบเจ็ดนี้ ไม่ไม่ใช่เสีย กะเพราเชื่อใหญ่กะเพรา พ่อเชื่อใหญ่อะ พ่อยังเจ็บท้องอยู่นิดๆแบบนึงอะ
อืมก็น่าจะเป็นมีส่วนนะเพราะเด็กเด็กในครรภ์อาจจะดิ้นก็ได้นะ ก็ทำให้เกิด
ในชิคกี้มีวะ
แม่ก็เจ็บ
นี่ชิคกี้มันไม่จ่ายในชิคกี้นี่ เนี่ยควายชมมันนั่นแหละ
ก็คาดว่าเย็นๆก็ผัวเขานะก็ก็น่าจะกลับมานะ
ไม่เห็นวี่แววว่าพวกเขาจะกลับมานะ
อาจจะไปหาอาหารไกลไปเลย
ถ้า ถ้าถ้าน้าเห็นตอนเนี้ยน้าเขายังเด็กอยู่เลยประมาณอายุยี่สิบกว่า
เหรอ อ๋อ
น้าเขาไม่ไม่เด็กมาแบบอายุประมาณยี่สิบกว่าอยู่เลย
อ๋อยี่สิบกว่าใช่ไหม
แต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือผมอยู่ด้านล่างนี่ผมก็มองไม่ค่อยชัดนะครับ
ไม่ทราบเขาหน้า
แต่น้องกิตขึ้นไปข้างบนน้องกิต
อ๋อเขาเขาบอกว่า
บอกว่าอ่าลูก
ยี่ยี่สิบสี่แล้วอายุเขา
อ๋ออายุเขายี่สิบสี่เลยนะครับ
อันนี้อันนี้เป็นลูกคนที่สองของเขาในท้องอะ
อ๋อแสดงว่าที่เมื่อวานน้องกิตมาเจอลูกเป็นลูกคนแรกที่ที่เป็นพ่อลูกกันนะ
ลูกคนแรก อ่าผู้ชายผู้ชายคนนั้น
อ๋อผู้ชายน่าจะใช่
คนนี้ไอไอคนในท้องเนี่ยเขาไม่รู้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงไงเพราะว่า เขาตรวจกันไม่ได้
อ๋อ
มีที่ตรวจเหมือนโรงพยาบาลนะ
ครับ
ใช่หรือยี่ผมมึง ไม่ไม่เคยโนโอเค
ก็ดีนะครับก็ห้างน้องกิตก็ ก็ปรากฏว่ามีคนท้องมาอาศัยอยู่นะครับก็น่าเห็นใจเหมือนกันครับก็ที่แรกเมื่อวานก็มาเจอ เป็นตาสามีเขานะครับที่ขับไล่น้องกิต ไม่ให้ขึ้นไปห้างนะครับ ก็อย่างนี้กันนะต้องบอกกันนะว่าอยู่กลางมันมันค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนะ
เขาคงจะไม่ลงหรอกถ้าพวกเขากลับมาคงพวกเขาคงต้องขึ้นลงอยู่คนเดียวส่วนเขาต้องอยู่ด้านบน
ใช่ใช่
ที่จริงเรื่องใช่ ข้างล่างเนี่ยเขามี เขามีรองเท้าด้วยนะเนี่ย
มีไหม
อืมเขามีรองเท้า สงสัยเขาจะ ผมก็ฝากยาฝากเขาฝากปากกระป๋องไว้กับเขาละ
โอเคฝากไว้ให้เขานั่นแหละเผื่อเขาได้กินได้ใช้นะครับ
เขาน่าจะพออยู่ได้แล้วจนกว่า อนาคตพวกเขากับลูกเขาจะกลับมาอีกคน
ใช่
ทั้งสองคน
ก็
ตอนนี้ผมเดิน ลงจากข้างเลย
เอาข้าวเอาน้ำ
ก็นะครับในคลิปเนี่ยผมเนี่ยอาจจะไม่พูดอะไรมากนะพี่ๆนะ เนื่องจากว่า เรื่องราวเนี่ยมันคือผมเนี่ยไม่สามารถที่จะเล่า ได้นะ ก็กิจเนี่ยก็ได้บอกแล้วนะว่า เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจะ มันเป็นมายังไงนะก็ ทุกอย่างก็กิจก็ได้พูดไว้หมดแล้วนะผมเนี่ยจะไม่มีบทอะไรมากในใน คลิปนี้นะพี่ๆนะก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆเนี่ยกด
ค่ะ
ไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พวกผมทั้งสามแล้วก็
แล้ว
ฝากช่องทูเดินป่าด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ